ครับวันนี้เราก็จะมาผัดเครื่องแกงครับหน่อเหลียงกับกุ้งนะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากเลย ก็มีแค่หน่อเหลียงกุ้ง เครื่องแกงกะทิแกงเผ็ดนะครับ น้ำมันน้ำปลาชูรสนะครับ เริ่มแรกเราก็พริกแกงลงมาผัดให้ละเอียดนะครับ ให้หอมนะครับ โอ้เครื่องแกงหอมได้ที่แล้วเราก็จะใส่กุ้งเลยครับ และหน่อเหลียงลงไปเลยนะครับ จะไฟแรงนิดนึงนะครับ หน่อเหลียงที่เราเพาะเองนะครับ ง่ายมากนะครับ เติมน้ำสักหน่อยนะครับไม่มีน้ำขลุกขลิกเวลารับประทาน ปรุงรส ผงชูรสนิดหน่อยนะครับ น้ำปลา <coughs> กลิ่นหอมมากนะครับ ปิดฝาแป๊บนึงนะครับให้อบให้กุ้งมันสุก น่าจะใช้ได้นะครับ ปิดนานมากเดี๋ยวกุ้งมันจะ หดเล็กหมดนะครับโหนี่ครับสุกกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็ใส่ ใบมะกรูดนะครับ โอ้โหเสร็จแล้วนะครับง่ายๆนะ ผัดหน่อเหลียงกุ้งสดนะครับเช้านี้ ผมสวยร้อนๆมานะครับ ครับ ตักข้าวมาเลยครับเดี๋ยวราดให้ นะครับ กุ้งเป็นตัวเป็นคำๆเลยนะครับ สวัสดีครับเช้านี้ครัวอีต้อมผัดหน่อเหลียงกุ้งสดนะครับ เออ ใครอยากได้หน่อเหลียงเพาะหน่อเหลียงเองครับบอกได้นะครับผมไม่ได้ขายนะครับแต่ผมแนะนำให้คนทุกคนอยากเพาะเองกินเองนะครับ ความปลอดภัยของแต่ละคนนะครับสวัสดีครับ เหลียงที่เราเพาะมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ ซื้อเม็ดมาแล้วก็มาเพาะด้วยน้ำนะครับไม่ต้องใช้ดินใช้แกลบอะไรเลยนะครับ เก็บง่ายมากนะครับ เมื่อเช้าก็เอาไปทำกินไปแล้วรอบนึง มันเยอะมากกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าข้างล่างมันโดนน้ำชุ่มฉ่ำ ก็เลยงอกรากยาวหัวโตกรอบอร่อยแน่ๆนะครับ ไร้สารพิษ ไอ้นี่ก็คือ ที่เราฟิลเตอร์กรองตู้ปลานะครับไม่ต้องซูมนะครับน้อง แตงกวา นี่ครับดูครับติดก็เป็นอย่างนี้นะครับ ปลูกง่ายมากครับคุ้มจริงซื้อเขากินเนี่ยแพงมากนะครับ โลหลายร้อยนะครับสังเกตได้ถุงนิดนึงห้าสิบสามสิบร้อยหนึ่ง ดูนะครับเนี่ย โอ้ย ไม่อยากจะเหลา โอเคครับพอแล้วน้องแตงกวา
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ